หนังสือไม้วัดจักรวาล งานแปลของสำนักงานคณะกรรมการแห่งชาติ ลำดับที่ 77 ตีพิมพ์ครั้งที่ 2 พุทธศักราช 2540 บทที่ 1 ไม้หลา
มนุษย์รู้จักใช้ไม้หลามาเป็นเวลานานกว่า 1,000 ปีแล้ว คำว่าหยาดหลามาจากคำว่าจีด ในภาษาแองโกลแซกซันแปลว่าไม้ถือ ในสมัยนั้นไม้ถือ มีความยาว1หลา เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดที่ดิน กำแพงที่สร้างขึ้นหรือความยาวของผืนผ้า แม้ในปัจจุบันท่านก็อาจเห็นร้านขายผ้ายังใช้ไม้หลากันอยู่ ในอดีต ไม้หลาที่ใช้ทั่วไปนั้นมิได้มีความยาวเท่ากันแน่นอน และไม่มีไม้หลามาตรฐาน ซึ่งจะใช้เป็นหลักเพื่อใช้เทียบกับไม้หลาชนิดอื่นๆ การไม่มีไม้หลามาตรฐานนี้ทำให้เกิดความยุ่งยากหลายประการ พ่อค้าที่ไม่ซื่อสัตย์อาจจะโกงลูกค้าได้อย่างง่ายดาย ด้วยเหตุนี้พระเจ้าเอ็ดการ์ กิงเอ็ดเกอร์ กษัตริย์แองโกลแซกซันแห่งอังกฤษ ช่วงพุทธศักราช 1500 ถึง 1518 จึงตัดสินพระทัยกำหนดหลามาตรฐานขึ้น โดยทรงกำหนดขนาดแห่งวินเชสเตอร์ Measure of Winchester ขึ้น ขนาดที่กล่าวนี้น่าจะหมายถึง ไม้หลาอันหนึ่งโดยเฉพาะที่เก็บรักษาไว้อย่างดีที่วินเชสเตอร์ เมืองหลวงของอังกฤษสมัยนั้น ในการที่จะทรงกำหนดสิ่งนี้ขึ้น พระองค์ทรงกระทำสิ่งที่สำคัญสองประการ คือ 1. พระองค์ทรงตัดสินว่าความยาวที่ประมาณขนาดใดที่จะเรียกว่าหลา 2. พระองค์ทรงกำหนดให้มีไม้หลามาตรฐานที่แท้จริงขึ้นอันหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีการโต้แย้งในเรื่องความยาวของหนึ่งหลาอีก สมัยก่อนมีคนเพียงบางคนเช่นกษัตริย์เท่านั้นที่จะทรงมีอำนาจพอ ในการกำหนดมาตรฐานดังกล่าว แล้วเชื่อได้ว่าจะเป็นที่ยอมรับแก่บุคคลทั่วไป แต่การกำหนดมาตรฐานในปัจจุบันนี้ จะตัดสินโดยกลุ่มคนซึ่งได้รับการแต่งตั้ง จากรัฐบาลหรือองค์การระหว่างชาติ พระเจ้าเอ็ดการ์มิใช่คนแรกที่กำหนดมาตรฐานขึ้นมา หน่วยชั่งตวงวัดและมาตรฐานบางอย่าง ของสมัยก่อนนั้นได้ใช้เกณฑ์กำหนดขึ้นจากวัตถุและประสบการณ์ประจำวัน ทั้งนี้เนื่องมาจากการชั่งตวงวัดเป็นสิ่งสำคัญ ต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์เกือบทุกคน และเกือบทุกอาชีพ โดยเฉพาะพ่อค้าและชาวนานั้นสำคัญยิ่ง การชั่งตวงวัดเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติได้จริง และมนุษย์ก็แสดงออกด้วยการกระทำได้จริงๆ ตัวอย่าง ถ้ามีใครถามว่าบ้านท่านอยู่ห่างจากโรงเรียนเท่าใด อาจตอบว่าใช้เวลาเดินไปประมาณ 10 นาที หรือนั่งรถไปครึ่งชั่วโมง ก็ได้ เพราะไม่ทราบระยะทาง เป็นหลาเป็นเมตรที่แน่นอน จึงบอกระยะทาง ด้วยถ้อยคำจากการปฏิบัติจริงๆแทนว่า ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน ใช้เวลาประมาณเท่าใด เพราะสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด จึงใช้เวลาเป็นเครื่องบอกระยะทาง ในสมัยก่อนมีการชั่งตวงวัดหลายชนิด เช่นสเตเดียน ระยะทางที่วิ่งได้โดยไม่หอบ ประมาณ 200 เมตร เฟอร์ลองระยะทางที่ม้า สามารถลากคันไถไปได้โดยไม่ต้องหยุดพัก และเอเคอร์ปริมาณพื้นที่ดินที่วัว2ตัว สามารถไถได้ใน1วัน เหล่านี้ล้วนมีหลักมาจากกิจกรรมที่ปฏิบัติอยู่จริง การวัดด้วยวิธีนี้มีข้อเสียคือไม่แน่นอน และเปลี่ยนแปลงจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่ง หรือแม้แต่จากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่มีข้อดีคือเป็นการวัดที่เข้าใจง่าย และจำลองขึ้นก็ง่ายเช่นการวัดที่ใช้ฝ่ามือพอมเป็นหลักการซึ่งอาศัยสิ่งที่มีอยู่พร้อมแล้ว คือมือของมนุษย์ ปัจจุบันยังคงใช้ฝ่ามือสำหรับวัดความสูงของม้า โดยใช้คำว่า hand hand อยู่ และกำหนดให้ฝ่ามือหนึ่งมีความยาวเท่ากับ 4 นิ้ว การที่มนุษย์ยังคงใช้วิธีวัดด้วยฝ่ามืออยู่นั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะฝ่ามือเป็นขนาดที่สะดวกต่อการวัดความสูงของม้า และอีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะประเพณีสืบมา เพราะถ้าไม่มีสายวัด เราก็สามารถวัดความสูงอย่างหยาบๆได้ด้วยมือเหมือนกัน ในทำนองเดียวกับฟุต ก็มีหลักมาจากขนาดเท้าปกติของมนุษย์ เมล็ดพืชก็เคยใช้เป็นมาตรฐานสำหรับน้ำหนักมาแล้ว เช่นมาตรฐานน้ำหนักอย่างหนึ่งคือ grain ซึ่งยังคงเป็นหน่วยวัดน้ำหนักที่เล็กที่สุดของระบบอังกฤษ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ จึงมีหน่วยน้ำหนักตามระบบอังกฤษ เท่ากับ1ส่วน7,000 ปอนด์หรือ 65 มิลลิกรัม ซึ่งเภสัชกรได้ใช้ในการชั่งน้ำหนักสารจำนวนน้อยๆสำหรับทำยา น้ำหนักจากเมล็ดพืชอีกอย่างหนึ่งคือกระรัด ก็เป็นน้ำหนักของเมล็ดคารอบ ต้นเดซี่ขนาดเล็กที่งอกงามอยู่ตามรอยแตกของบาทวิถี และจะออกดอกที่มีขนาดมาตรฐาน เพียงดอกหนึ่งหรือสองดอก ไม่ใช่ดอกเล็กๆหลายๆดอก ลักษณะของดอกผลและเมล็ดที่ได้ขนาดมาตรฐาน ไม่ว่าพืชต้นนั้นจะขึ้นอยู่ที่ใด ผลหรือเมล็ดของพืชนั้น ย่อมเหมาะที่จะใช้เป็นน้ำหนักมาตรฐาน จึงเห็นได้ว่าน้ำหนักมาตรฐานก็มีพร้อมอยู่ในทุ่งนาและป่าแล้ว เพียงแต่มีเงื่อนไขว่าต้องใช้เมล็ดที่แก่จัด และไม่เป็นโรคเท่านั้น แม้น้ำหนักมาตรฐานนี้จะสูญหายหรือถูกทำลายไป การหาน้ำหนักใหม่ให้เหมือนกับของเดิมก็หาได้ง่าย น้ำหนักที่มากหรือน้อยกว่ามาตรฐาน ก็ย่อมจะคิดจากน้ำหนักโดยธรรมชาติเหล่านี้เป็นหลักได้ การกระทำที่เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ การคิดหน่วยของปริมาณหนึ่งไปสัมพันธ์กับหน่วยของอีกปริมาณหนึ่งได้ ในสมัยก่อนใช้โถหรือถังพิเศษเป็นมาตรฐานสำหรับตวงหรือวัดปริมาตรโดยจะใช้ตวงอะไรก็ได้ ตั้งแต่ข้าวโพดไปจนถึงเหล้าองุ่น เขาจะเก็บโถนี้ไว้อย่างปลอดภัยใบหนึ่ง เพื่อเป็นมาตรฐานสำหรับโถวงอื่นๆ ถ้าโถมาตรฐานนี้ชำรุดหรือสูญหายไป การจะทำโถขึ้นใหม่ให้เหมือนเดิมทุกประการนั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก นอกจากนี้การค้าที่ขยายตัวไปทั่วโลกทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างโถที่เหมือนกัน ขึ้นมาเป็นจำนวนมาก เพื่อใช้เป็นมาตรฐานในแต่ละประเทศแต่ละเมืองด้วย การจะนำโถมาตรฐานไปยังที่ต่างๆ เพียงเพื่อจำลองขึ้นใหม่ให้เหมือนเดิมนั้นไม่สะดวกแน่นอน ชาวบาบิโลเนียนจึงตั้งระบบ หน่วยชั่งตวงวัดที่สัมพันธ์กัน เพื่อจะได้สร้างมาตรฐานของปริมาตรที่สัมพันธ์กับน้ำหนัก เพื่อใช้ในสถานที่ใดก็ได้ หน่วยวัดความยาวของพวกเขาคือฝ่ามือ ภาชนะสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ซึ่งทุกด้านยาว1ฝ่ามือ จะมีปริมาตรที่เรียกว่ากาขอบประมาณเท่ากับ1ลิตรของมาตรฐาน ปัจจุบันจึงเห็นได้ว่าเพียงอาศัยความกว้างของฝ่ามือ ผู้มีฝีมือก็จะสามารถสร้างกล่องที่มีปริมาตร1กาได้โดยง่าย หน่วยน้ำหนักจึงเกิดสัมพันธ์กับหน่วยปริมาตรกาขึ้นมา หน่วยน้ำหนักที่เรียกว่าเกรดไมนาเกรดมีนเป็นน้ำหนักของน้ำที่บรรจุเต็มในภาชนะที่จุ1กา ฉะนั้นถ้ามีภาชนะน้ำและตาชั่ง มนุษย์สามารถชั่งหินหรือโลหะเพื่อหาน้ำหนัก1เกรดไมนาได้ โดยอาศัยน้ำหนักนี้ก็สามารถกำหนดน้ำหนักอื่นๆ เป็นระบบขึ้นได้1เซเกิลเชเคอร์เท่ากับ1ส่วน60เกรดไมนา1เกรนเท่ากับ1ส่วน60เซเกิล1ทาเลนทาเลนเท่ากับ60เกรดไมนา โดยอาศัยวัสดุที่จำเป็น และความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ มนุษย์สามารถสร้างมาตราน้ำหนัก และการตวงที่จะใช้ประโยชน์ได้ทุกหนแห่งในโลก ดังจะได้กล่าวต่อไป ระบบการชั่งตวงวัดสากล เรียกย่อๆว่าระบบ SI ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีหน่วยที่สัมพันธ์กัน มีหน่วยมาตรฐานหลักที่กำหนดขึ้นเป็นพิเศษเพียง 7 หน่วยเท่านั้น ส่วนหน่วยอื่นๆทั้งระบบล้วนสัมพันธ์กับหน่วยทั้ง 7 นี้ ระบบการนับในปัจจุบันของเรา อยู่บนพื้นฐานของหลักสิบ เรียกว่าระบบทศนิยม ระบบนี้น่าจะเริ่มขึ้นจากที่มนุษย์สมัยก่อนนับวัตถุจำนวนน้อยๆด้วยนิ้วมือ แต่ในยุคและสถานที่ต่างกัน มนุษย์ก็ใช้ระบบจำนวนแบบอื่น ชาวบาบิโลเนียนใช้ระบบที่มีฐาน 60 จึงเป็นเรื่องธรรมดา ที่พวกเขาจะแบ่งเกรดไมนาออกเป็น 60 เซเคิลและให้ 60 เกรดไมนารวมกันเท่ากับ 1 ทาเลนต์ เรายังคงใช้ระบบนี้วัดเวลา 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที 60 นาทีเท่ากับ 1 ชั่วโมง และมุม 60 ฟิลิปดาเท่ากับ 1 ลิปดา 60 ลิปดาเท่ากับ 1 องศา อยู่จนทุกวันนี้ การเปลี่ยนแปลงหน่วยของเวลา กว่าจะยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบ SI เป็น วินาที นาที ชั่วโมง วัน และปี นั้นคงจะเกิดความสับสนอยู่อย่างมาก เพราะไม่เช่นนั้นการนับเวลา คงจะเป็นระบบทศนิยมไปแล้วอย่างแน่แท้ บางระบบนิยมแบ่งย่อยลงไปเป็นจำนวน 12 เช่น 12 นิ้วเท่ากับ 1 ฟุต หรือ 12 เฟอร์ลองเท่ากับ 1 ลีก หรือ 12 เพนนีเท่ากับ 1 ชิลลิง และจำนวน 12 1 โหล ซึ่งสามารถแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนละ 6 3 ส่วน ส่วนละ 4 4 ส่วน ส่วนละ 3 และ 6 ส่วน ส่วนละ 2 ได้ทันที การแบ่งเช่นนี้สะดวกสำหรับการค้าและการเกษตรมาก แม้ว่าจะยุ่งยากสำหรับนักวิทยาศาสตร์และนักคณิตศาสตร์ที่ปฏิบัติงานด้วยระบบทศนิยมมากก็ตาม ระบบการชั่งตวงวัดที่กำหนดกันทันสมัยขึ้น มีแนวโน้มจะเป็นการแบ่งแบบทศนิยม ระบบทศนิยมที่สำคัญระบบแรกคือ ระบบเมตริก ระบบนี้เกิดขึ้นในฝรั่งเศส เมื่อปลายศตวรรษที่ 18 พุทธศักราช 2243 ถึง 2342 หน่วยหลักคือเมตร ซึ่งแบ่งออกเป็น 10 เดซิเมตร แต่ละเดซิเมตรแบ่งออกเป็น 10 เซนติเมตร และเช่นเดียวกันที่แต่ละเซนติเมตรจะแบ่งย่อยลงไปอีก เป็น 10 มิลลิเมตร สำหรับระยะทางที่ยาวขึ้นเป็น 10 เมตร จะเท่ากับ 1 เดคาเมตร 10 เดคาเมตร เท่ากับ 1 เฮกโตเมตร และ 10 เฮกโตเมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร เมตรมิลลิเมตร และกิโลเมตร ได้ถูกนำมาใช้ในระบบ SI และเซนติเมตรก็ยังมีใช้อยู่ทั่วไป หน่วยความยาวอื่นๆในระบบเมตริกไม่ค่อยมีใช้นัก จากหน่วยหลักคือเมตรก็สืบเนื่องมาเป็นหน่วยวัดพื้นที่ 1 แอร์ เท่ากับ 100 ตารางเมตร 10 คูณ 10 และมาตรวัดพื้นที่ดินโดยทั่วไปมักใช้เฮกตาร์ เฮกเทอร์เท่ากับ 100 แอร์เท่ากับ 10,000 ตารางเมตร มาตราวัดปริมาตรของระบบเมตริกใช้วัดเป็นลูกบาศก์1ส่วน10 เมตรคูณ1ส่วน10 เมตรคูณ1ส่วน10 เมตรเรียกว่า 1 ลิตร และกำหนดน้ำกลั่น 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ 0 องศาเซลเซียส มีหน่วยน้ำหนักเท่ากับ 1 กรัม เนื่องจากการขยายตัวของการค้าระหว่างชาติทำให้มาตรฐานการชั่งตวงวัดของแต่ละท้องถิ่นส่วนใหญ่ ค่อยๆ ถูกแทนที่ โดยการชั่งตวงวัดเพียงไม่กี่ชนิด ซึ่งเป็นที่รู้จักและใช้แพร่หลายอยู่แล้ว เมื่อเริ่มต้นศตวรรษที่ 20 พุทธศักราช 2443 ถึง 2542 ระบบอังกฤษหรือระบบจักรพรรดิและระบบเมตริกก็กลายเป็นระบบ SI ที่สำคัญทั้งสองระบบ การใช้ระบบการชั่งตวงวัดทั้งสองนี้นำประโยชน์อย่างมหาศาล มาสู่การค้าระหว่างชาติต่างๆ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มประโยชน์ทางด้านความร่วมมือ ระหว่างนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานอยู่ในประเทศต่างๆ ด้วย ในอุตสาหกรรมด้านวิศวกรรมและการก่อสร้าง ไม่ว่าจะทำคานเหล็ก อิฐ แป้นเกลียว สลักเกลียว และวัสดุทุกชนิดทุกชิ้นส่วน ล้วนทำขึ้นตามมาตรฐานของระบบจักรวรรดิหรือระบบเมตริก นั่นหมายความว่าเมื่อมีการสร้างเครื่องยนต์ กลไก หรือสะพานขึ้นมาชิ้นส่วนต่างๆ ของมันจะต้องประกอบเข้าด้วยกันได้พอดี ถ้าจำเป็นต้องใช้อะไหล่หรือชิ้นส่วนมาแทน อะไหล่นั้นก็จะประกอบเข้ากับของเดิมได้พอดีเช่นกัน แทนที่ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นจะต้องทำด้วยมือเพื่อให้ประกอบเข้ากับของเดิมได้ ก็สามารถผลิตขึ้นทีละมากๆในคราวเดียวกันได้ นี่คือประโยชน์ที่กว้างขวางออกไป จากการมีระบบการวัดมาตรฐาน การชั่งตวงวัดตามระบบเมตริก ประสบความสำเร็จและใช้กันอย่างแพร่หลาย ทั้งในด้านที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ การค้า และชีวิตประจำวันเกือบทั่วโลก ระบบเมตริกส่วนใหญ่เป็นหลักของระบบ SI นักวิทยาศาสตร์สามารถใช้ระบบเมตริก ประดิษฐ์หน่วยชั่งตวงวัดอื่น ๆ ที่สัมพันธ์กันได้อีก ตัวอย่างหน่วยวัดพลังงานจูล กำลังวัตต์และแรงนิวตัน สิ่งเหล่านี้และอีกหลาย ๆ อย่าง คือ ไม้วัดจักรวาลของเรา